สวัสดีครับนะครับ วันนี้มาพบเจอกับเหรียญกลีบบัวหลวงปู่ทวดปี 07 บล็อกหางจิ้งจอก นิยมสุดนะครับนี่ นะครับลมดำเดิมๆนะครับ พร้อมเลี่ยมทองเลย นะครับ ดูความสวยโอ้โหนะครับ ดูค่าประหลอดค่าผิวลุงนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูชัดๆนะครับนี่ นะครับนี่ เดี๋ยวส่องด้านหน้าให้ดูความคมชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่ นะครับองค์นี้สวยมากดูบริเวณหัวไหล่ หัวบ่าท่านนะครับเห็นไหมเส้นเสี้ยน เต็มไปเลยครับเห็นไหมเต็มมาเลยเส้นเสี้ยน วิ่ง ขนานกัน เต็มเลยดูนะครับนี่หน้าตาจมูก จะมีรอยแตกเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญของพระกลีบบัวรุ่นนี้นะครับ ดูรอยบนสังกตินะครับ โอ้โหคมชัดเลยครับนี่ คมชัดเลยครับดูนะครับเส้นเสี้ยนวิ่ง นะครับเส้นเสี้ยนวิ่งกระจายเลยครับนี่ดูความสวยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่เฉพาะพระเปล่าๆก็หมื่นบวกลบนะครับช่วงแรงๆเกือบ 20,000นะครับ นี่ ไอ้ส่องให้ดูความคมชัดๆนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยครับดูผิวนะครับผิวเดิมๆ ผิวเดิมๆปลาหลอดเดิมๆนี่นะครับ มาดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังนี่ นะครับส่องไปดูความสวยโอ้โหหางจิ้งจกคำว่ารุ่นนะครับคำว่ารุ่นเห็นไหมจะมี ใต้สรุจะมีแตกมาสองเส้นเห็นไหมครับเส้นยาวไปจนขอบเลย แล้วก็ ก่อนถึงขอบมีเส้นแตกยาวๆเลยนะครับเส้นนี้ต้องคมแบบนี้นะครับตัวจริงต้องคมแบบนี้นะครับคมชัดเจนเลยไหมครับ คมเหมือนมีดบาดเลยพี่ไหมเหมือนเราเขียนหนัง เราดินสอเขียนลงในหนังสือเลยไหมจะคมนะครับดูตัวหนังสือครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับนี่เส้นแตกคมเลย นะครับดูความสวยนะครับนี่ นะครับสวยแชมป์เลยครับองค์นี้ นะครับสวยแชมป์เลยนะครับนี่ นะครับนี่ ดูความสวยนะครับนี่ท่านไหน หรือพี่ๆท่านใดนะครับนี่ดู นะครับรอยขอบเห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับรอยแตกเห็นไหมครับสวยมากครับเดี๋ยวนี้ไหมรอยแตกชัดๆเลยพี่เห็นไหมครับรอยแตกของขอบก่อนจะถึงขอบแล้วก็มีรอยปิ้นปิ้นปิ้นตั้งตั้ง นะครับปิ้นปิ้นตั้งตั้งเต็มนะครับด้านบนเห็นไหมครับดูง่ายเลยครับภาพนี้แท้ดูง่ายเลยครับเบสิกเดียวรอสอ200เลยพี่นะครับถ้าเราดูรอสอ200เป็น กลีบบัว07ก็ไม่ต่างกันครับนี่ นะครับจุดจ่ายตังนะครับจุดจ่ายตัง ใต้คำว่าสระอุนะครับจะมีหางแตกยาวแล้วก็จะมีเส้นขีดยาวๆตรงนี้นะครับนี่คือจุดจ่ายตังนะครับนี่ นะครับนี่คือจุดจ่ายตัง นะครับต้องแตกคมแบบนี้นะครับต้องแตกคมๆแบบนี้เลยครับนี่ ตัวแท้ตัวจริงต้องแตกคมแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม ไม่ค่อยชัด นี่ครับต้องแตกคมแบบนี้เลย นะครับนี่ต้องแตกคมแบบนี้เลยครับนี่นะครับแตกคมๆแตกคมๆเลย เห็นไหมครับใต้สระอุจะมีเส้นแตกยาวๆมาจน ขอบเลยนะครับนี่ นะครับนี่ ท่านไหนมีกลีบบัวรุ่นนี้นะครับส่งมา หาผมทางเพจได้ทางไลน์ก็ได้นะครับผมยินดีรับเช่าสวยๆก็หมื่นบวกลบนะครับสภาพนี้ผม มีให้สตาร์ทเลยนะ10,000 บาทนะครับส่งมาขายได้นะครับนี่ส่งมาขายได้ถ้าสวยๆแบบนี้ เห็นไหมครับนี่ ครับนี่สำหรับไลฟ์สดนี้ขอ จบการไลฟ์สดได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ